ต่อไปกระโดดกลับเลยนะ กระโดดกลับไปข้างนู้นแล้ว แล้วก็ไปจับไปลูบหัวนกเพนกวินตัวจริงเลยนะ ไป นู่น ตัวจริงอยู่ตรงนู้น ลงน้ำเร็ว ไปเอานกเพนกวินลงน้ำ ตูม อ่าสวัสดีครับเพื่อนๆ วันนี้น้องบิงน้องไบร์ทก็จะมาตะลุยด่านน้ำแข็ง ไปจับนกเพนกวินเลยนะ หนาวไหมลูก พร้อมไหม พร้อมไหม ต้องเดินดีๆนะ ระวังตก ตกน้ำแข็ง ไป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  ค่อยๆเดินนะ ค่อยๆเดินนะ อุ้ยอุ้ยค่อยๆเดิน อุ้ย ระวังนะ ค่อยๆกระโดด ช้าๆหน่อย ช้าๆหน่อย น้ำแข็ง น้ำแข็งเริ่มละลายแล้ว เร็วเร็วเร็ว เอ้ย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  เฮ้ย มีนกเพนกวินอยู่ตรงนั้น เอ้ย จับนกเพนกวินได้ไหม เจอ เจอนกเพนกวินของจริงยัง นกเพนกวินดำน้ำหนีไปตรงนี้เลยเหรอ อ้าว แล้วเรานู่นมาอีกตัวหนึ่งไปข้างหลังข้างหลัง นกเพนกวินมาอีกตัวหนึ่งแล้ว นี่นี่นี่เอ้ย อุ้มเลยอุ้ม อุ้มนกเพนกวินเลย ไป เอานกเพนกวินไปวางไว้ตรงนู้น เฮ้ย มันดำน้ำหายไปแล้ว นี่นี่นี่เจอแล้วเจอแล้ว เจอแล้วเจอแล้วพ่อแบงค์เจอ โอ้ยไปจับได้ ไปจับได้ป่ะมันหนีมันหนี มันหนีแล้วเอามามันหนี เฮ้ยดำน้ำไปแล้ว บิงบิง เดี๋ยวค่อยดูเพนกวินมันจะขึ้นมาตรงนี้ บายบายมายืนข้างนอก เดี๋ยวเพนกวินมันจะขึ้นมาตรงนี้ คอยดูนะ ใช่ มันดำน้ำมาแล้วนั่นไงมันจะขึ้นมาแล้ว เห็นไหม เห็นไหม ไปทางนู้นแล้วเหรอ บายบาย เดี๋ยวมันจะขึ้นมาอีกแล้วนะ เพนกวินกำลังจะขึ้นมาแล้วนะ
May we have your attention please?
มา แล้ว มาแล้ว
Due to the COVID nineteen situation,
มาแล้ว เฮ้ยเฮ้ย
SeaLife Bangkok asks for your cooperation with caring. Please wear a mask and keep off your
น้องไบร์ท เดี๋ยวน้องไบร์ทจะกระโดดน้ำแข็งไปฝั่งนู้นเลยนะ พร้อมยัง พร้อมแล้วไปได้ โอ้โห เก่งมาก ต่อไปกระโดดกลับเลยนะ กระโดดกลับไปข้างนู้นแล้ว แล้วก็ไปจับไปลูบหัวนกเพนกวินตัวจริงเลยนะ ไป นู่นตัวจริงอยู่ตรงนู้น โอ้ยน้องไผ่จับนกเพนกวินได้หนึ่งตัว
แต่หนูไปเอาใส่หิมะก่อน
เอานกเพนกวินลงน้ำเร็วไปเอานกเพนกวินลงน้ำ ตูม ตูมนู่นนู่นนู่นตรงนู้นตัวหนึ่งเร็วจับเร็วจับจับเออ ตรงไหนอีกตรงไหนอีก อยู่ตรงไหนอีก โอ้โหระวังตกน้ำนะ น้องแบงค์เจอนกเพนกวินตัวใหญ่ โอ้โห บิงกอดนกเลยเหรอ กอดนกเกนจิ้นเลยเหรอ
ไปยากหนูไป
อ๋อหนูรักนกเพนกวิน
ไม่ได้อะ
อุ้มได้ไหมนกเพนกวินตัวนี้มันตัวหนักหนูอุ้มไม่ได้
ติดดาวเลยเหรอ
อะไรนะลูก
ติดดาวเหรอ
มันติดกาวไว้ใช่
มันติดดาว
เนี่ยเนี่ยตรงเนี้ยขนมันสีขาวนุ่มมากดูขาสิขาสีส้มเลยขาสีเหลืองนี่ ขามัน อันนั้นอันนั้นแขนมัน
คะ
โอเคต่อไปพ่อแบงค์จะพาน้องบิงน้องไบร์ทไปดูนกเพนกวินของจริง
ไหน ไหนอะ
ไบร์ทพาไบร์ทพาเพื่อนๆไปดูได้ไหม
ไหนอะ
อยู่ตรงนั้นหรือเปล่า ใช่เปล่านี่ไง นี่ไง ใช่ป่ะเนี่ยใช่ของจริงป่ะเหมือนมาก ใช่เปล่า
รักอะ
ใช่ของจริงเปล่า ไม่ใช่เหรอแล้วของจริงอยู่ไหนอะลูก นกเพนกวินของจริงอยู่ข้างในไง นู่น เห็นยัง มันกำลังคันขาอยู่นี่ข้างนี้ข้างนี้ข้างนี้ นี่ เห็นยัง เห็นยังเห็นนกเพนกวินของจริงยัง
มันอาบน้ำเหรอ
ใช่มันชอบอาบน้ำ
อาบน้ำเสร็จจะได้เงาจะนอนเหรอ
เฮ้ยมันคันหลังอีกแล้วตัวนั้นคันหลังอีกแล้ว
บ้านนกเพนกวินมันเป็นแบบไหนบ้านนกเพนกวินอ่ะ
นี่แหละบ้านมันจะอยู่แบบหนาวๆเป็นน้ำแข็งหิมะเลย
เดี๋ยวเดี๋ยวนกเพนกวินมันกบเข้าไปเองเหรอ
ใช่ ตอนเดินมันชอบยืดแขน
ว้าว
โอเคสำหรับคลิปนี้ช่อง Blink Bright ก็ขอลาไปก่อนนะฝากเพื่อนๆกดติดตามเป็นกำลังใจให้ช่อง Blink Bright ด้วยนะบ๊ายบาย
ว่าหนูมีอะไรบอกตอนกินข้าวเสร็จอะ วันนี้เพื่อนๆนะคะชอบชอบดูนี้ไหมคะชอบเล่นมากเลยคะน้องไบร์ทชอบไปดูสุดเลยมันน่าสนใจสุดเลย
โอเค
ก็เดี๋ยวพรุ่งนี้นะคะเดี๋ยวเดี๋ยวกินข้าวเสร็จมันมีมันมีอีกไหมอ่ะ
มีอีกลูกอยากไปดูอีกปะ
อยากไปดูเก็บ
โอเคไป
อีกค่ะ
เฮ้ยน้องบิงก็กินอะไรอ่ะ เออ กินตลอด